สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับชีวครูจอม ในวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป ชีววิทยา ชั้นม สี่ คลิปนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหัวข้อเรื่องห่วงโซ่อาหารค่ะ Food Chain หรือห่วงโซ่อาหาร เป็นการถ่ายทอดพลังงานของสิ่งมีชีวิตเป็นทอดๆ เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่มีการบริโภคต่อกันเป็นทอดๆ จากผู้ผลิตสู่ผู้บริโภค ซึ่งในห่วงโซ่อาหารจะประกอบไปด้วยผู้ผลิต ผู้บริโภค และผู้ย่อยสลายค่ะ ลำดับขั้นอาหารจะเริ่มจากผู้ผลิต ผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง ผู้บริโภคลำดับที่สอง ผู้บริโภคลำดับที่สาม ไปเรื่อยๆ จนถึงผู้บริโภคลำดับสูงสุด และสุดท้ายคือผู้ย่อยสลายค่ะ หากในระบบนิเวศมีห่วงโซ่อาหารหลายๆห่วงโซ่ สิ่งมีชีวิตจะสามารถเลือกกินได้หลากหลาย ทำให้มีความสัมพันธ์กันในระหว่างห่วงโซ่อาหาร เราจะเรียกความสัมพันธ์นี้ว่าสายใยอาหาร หรือ ฟู้ดเว็บ อย่างเช่นสายใยอาหารในตัวอย่าง ก็จะเริ่มต้นที่ผู้ผลิตก็คือหญ้า ผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งก็คือกระต่าย ตั๊กแตน และหอยทาก ผู้บริโภคลำดับที่สองคือกบ หนู นก แล้วก็สุนัขจิ้งจอก และผู้บริโภคลำดับสูงสุดก็คือสุนัขจิ้งจอกและเหยี่ยวค่ะ การกินต่อกันเป็นลำดับขั้นของสิ่งมีชีวิต ทำให้เกิดการถ่ายทอดพลังงานต่อเนื่องเป็นลำดับขั้น สามารถแสดงอยู่ในรูปของพีระมิดพลังงาน ซึ่งแสดงปริมาณพลังงานแต่ละลำดับขั้นของการกิน จะมีค่าลดลงตามลำดับที่สูงขึ้นตามกฎ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กฎ สิบเปอร์เซ็นต์ คืออะไรน่ะหรอคะ กฎ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือการที่พลังงานถ่ายทอดจากสิ่งมีชีวิตหนึ่งไปยังสิ่งมีชีวิตหนึ่ง ในแต่ละลำดับขั้นจะมีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังงานทั้งหมด ส่วนพลังงานอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะสูญเสียไปในรูปการหายใจและความร้อน สิ่งมีชีวิตแรกจะได้รับพลังงานสูงสุดค่ะ นอกจากจะมีพีระมิดพลังงานแล้ว ยังมีพีระมิดมวลชีวภาพ ซึ่งจะแสดงปริมาณหรือมวลชีวภาพของสิ่งมีชีวิตในแต่ละลำดับขั้นของห่วงโซ่อาหารด้วยค่ะ พีระมิดแบบสุดท้ายคือพีระมิดจำนวน ซึ่งจะแสดงจำนวนของสิ่งมีชีวิตในแต่ละลำดับขั้นของห่วงโซ่อาหารต่อหน่วยพื้นที่หรือปริมาตรค่ะ การกินต่อกันเป็นลำดับขั้นของสิ่งมีชีวิต ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขนาดของประชากรสิ่งมีชีวิต โดยเฉพาะผู้บริโภคที่เป็นผู้ล่าและเหยื่อ การเพิ่มหรือลดของจำนวนผู้ล่าหรือเหยื่อจะส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตกลุ่มต่างๆในระบบนิเวศ จากกราฟจะเป็นกราฟของกระต่ายป่าและแมวป่า กระต่ายป่าจะเป็นเหยื่อและแมวป่าจะเป็นผู้ล่า หากกระต่ายป่ามีจำนวนลดลง แมวป่าก็จะลดลงไปด้วยเนื่องจากการขาดแคลนอาหาร หากกระต่ายป่าเพิ่ม จำนวนแมวป่าก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยเพราะมีแหล่งอาหารที่เพิ่มขึ้น จากกราฟเราจะพบว่าการเปลี่ยนแปลงจำนวนของประชากรแมวป่าและกระต่ายป่า จะมีลักษณะคล้ายกับคลื่นที่ขึ้นขึ้นลงลง ซึ่งจะเป็นการรักษาสมดุลของห่วงโซ่อาหารและระบบนิเวศ และก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องห่วงโซ่อาหารสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ